ที่เจ็ดเรื่อง ท่านพ่อลีพบท่านพระอาจารย์มั่น ท่านพ่อลีธรรมทโร ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า หายใจมีสติก็เปรียบเหมือนเราได้สร้างพระพุทธรูปไว้ในตัว ถ้าขาดสติพระพุทธรูปก็ละลายฉิบหายไปหมด ร่างกายของเราเปรียบเหมือนเบ้าสติเหมือนเครื่องหลอมถ้าเผลอสติก็เท่ากับเททองไหลออกจากเบ้าทั้งหมด ต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เดือนอ้ายข้างแรม เวลาบ่ายโมงได้ออกเดินทางจากวัดบ้านหนองสองห้อง โยมพ่อสะพายบาทออกไปส่งถึงกลางทุ่งนา เราได้เดินทางผ่านอำเภอม่วงสามสิบมุ่งไปสู่จังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างทางได้ทราบข่าวจากผู้คนว่า ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ที่บ้านกุดลาดตำบลกุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบล เราเดินทางไปทันทีแต่ก็ไม่พบท่านเพราะท่านเดินทางกลับไปวัดบุรพารามจังหวัดอุบลเสียแล้ว วันต่อมา เรามุ่งหน้าเดินเท้ามายังวัดบุรพารามจังหวัดอุบล ได้ไปพบท่านพระอาจารย์มั่นสมความตั้งใจ เห็นธรรมกิริยาของท่าน ช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนักได้กราบเรียนถึงความประสงค์ต่อท่าน ท่านจึงสอนสมาธิภาวนาในเบื้องต้น โดยให้บริกรรมภาวนาพุทโธเพียงคำเดียวเท่านั้น ขณะนั้นท่านกำลังอาพาธไม่อาจเทศนาหรือสอนธรรมะได้สะดวกถึงกระนั้นก็ตามท่านก็ยังอุตส่าห์เมตตาให้โอวาทธรรมสั้นๆว่า บรรพชิต จะต้องปฏิบัติตรงต่อพระนิพพาน พุทธองค์เกิดในป่าลุมพินีวัน ปรงสังขารในป่า ให้โอวาทปฏิโมกข์ในป่า ตรัสรู้ในป่าเปลี่ยวนิพพานในป่าเปลี่ยววิจัยธรรมในป่า ชนะมารในป่า ธรรมทั้งหลายล้วนแต่เกิดแต่ป่า เป็นธรรมมีราคาสูงเป็นโลกุตรธรรมเหนือโลกี ท่านลี เธอ บวชเข้ามาแล้วจงอย่าถอนความเพียร มันจะเคยตัวให้ทำจนชินให้ได้เนื้อได้หนังหรือคุ้นเคยถึงจะเห็นมรรคเห็นผล คำว่าภิกษุนั้นแปลว่าคนต่อยกิเลส ถ้าบวชมาแล้วไม่ต่อยกิเลสให้คว่ำไม่เรียกว่าเป็นภิกษุ เรื่องของโลกย่อมมีการยุ่งอยู่เรื่อยๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไร อย่าไปสนใจมัน วิธีละกิเลสที่ฝังแน่นอยู่ในสันดานนั้นให้ตีลิ่มใหม่ใส่ลงไปลิ่มเก่ากระดอนออกนี้ฉันใด มักเข้าไปฟอกกิเลสเก่าออกมาแล้วจึงจะเห็นความบริสุทธิ์ เมื่อเราได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากองค์ท่านและได้รับบทภาวนา ที่ท่านมอบให้คือพุทโธและบทธรรมที่ท่านกล่าวสอนแล้ว จิตใจได้ความตื่นเต้นสุดจะประมาณได้เหมือนดังว่าคนตาบอดสนิทอยู่ดีๆก็สามารถมองเห็นเมืองมนุษย์และเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ได้ในฉับพลัน เขาจะตื่นเต้นลิงโลดดีใจสักปานใด จากนั้นท่านพระอาจารย์มั่น แนะนำให้เราไปพักอยู่เสนาสนะป่าบ้านท่าวังหิน ซึ่งเป็นสถานที่เงียบสงัดวิเวกดีที่นั่น มีพระอาจารย์สิงห์คันตยคโม พระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาปโลซึ่งเป็นศิษย์เอกของท่าน และมีพระภิกษุสามเณรราวสี่สิบรูปพักอยู่ เราได้ฟังธรรมเทศนาของท่านพระอาจารย์ทั้งสองทุกๆคืนรู้สึกว่ามีผลเกิดขึ้นในใจสองประการคือ หนึ่ง เมื่อนึกถึงเรื่องเก่าๆของตนที่เป็นมาก็ร้อนใจ สอง เมื่อนึกถึงเรื่องใหม่ๆที่กำลังประสบอยู่ก็เย็นใจ ทั้งสองอารมณ์นี้ติดตนอยู่เสมอ ขณะนั้นได้พบเพื่อนกัลยาณมิตรสองรูปคือท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญและพระอาจารย์สามอจินจโน เราทั้งสามได้ร่วมกันอยู่ร่วมกันฉัน ร่วมกันศึกษาสนทนาธรรมโดยกันตลอด เป็นกัลยาณมิตรที่หาได้โดยยากและได้ภาคเพียรพยายามภาวนาอยู่เสมอทั้งกลางวันกลางคืนจิตใจรู้ตื่นเบิกบานในธรรมเบิกกว้างมองเห็นช่องทางที่จะก้าวเดินตามรอยบาทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่รำไร เมื่อเราและคณะครูบาอาจารย์ได้พักอยู่เสนาสนะป่าบ้านท่าวังหินพอสมควรแล้วก็ได้ชักชวนพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ ออกเดินธุดงค์ไปพักตามศาลเจ้าผีปูตาของหมู่บ้านตำบลต่างๆแล้วก็เดินทางต่อไปถึงบ้านหนองสองห้องซึ่งเป็นบ้านเกิดเพื่อบอกข่าวดีกับโยมพ่อว่า โยมพ่อ บัดนี้อาตมาได้พบท่านพระอาจารย์มั่นสมความตั้งใจแล้วเป็นที่พอใจในชีวิตอาตมาจักไม่กลับมาตายบ้านนี้อีกทรัพย์สินเงินทองของโยมต่อแต่นี้ไปอาตมาจะไม่มาเกี่ยวข้องตลอดชีวิต โยมป้าได้ฟังดังนั้นก็พูดเป็นเชิงตัดพ้อว่าเอาอีกแล้วอวดดีอีกแล้วมันจะเกินไปละมั้ง จึงได้ตอบโยมป้าไปว่า ถ้าฉันสึกมาฉันมาขอข้าวป้ากินขอให้ป้าเรียกฉันว่าสุนัขกันแล้วกันโยมป้า การเป็นฆราวาสนั้นถึงแม้จะมีคุณความดีสักปานใดก็ไม่สามารถถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้ แม้แต่คนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราเช่นป้าน้าอาบุตรภรรยา แต่ถ้าเป็นพระแล้ว เราจะสามารถถ่ายทอดคุณงามความดีของเราให้คนอื่นได้มาก ในขณะนั้นยังไม่ตัดสินใจว่าจะบวชตลอดชีวิตแต่ก็นึกในใจว่าเราจะไม่ยอมจนในเรื่องชีวิต ได้นึกได้คิดคติที่ยิ่งใหญ่ไว้ในใจอยู่เสมอว่า เราเกิดมาเป็นคน ต้องพยายามไต่ขึ้นไปอยู่บนหัวใจคน เราบวชเป็นพระต้องพยายามไต่ขึ้นไปอยู่บนหัวใจพระให้ได้ เมื่อตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว จึงพูดกับโยมพ่อว่า อย่าเป็นห่วงเลย อาตมาจะบวชอยู่ก็ตามจะสึกออกมาก็ช่าง อาตมาพอใจแล้วที่ได้มนุษย์สมบัติอันเป็นทรัพย์วิเศษคือ ตาสองหูสองจมูกปากครบอาการสามสิบสอง จัดเป็นก้อนทรัพย์อันยิ่งใหญ่ แม้โยมพ่อ จะให้ทรัพย์ภายนอกอย่างอื่นอาตมาก็หาพอใจและอิ่มใจไม่